โอเค มาอีกคลิปหนึ่ง กูจะบอกนะเนี่ย เนี่ย เอาตัวนี้ไปก่อนเอาปัญญาไปก่อน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มึงจะเกิดมโนวิญญาณขึ้นทีหลังตอนมึงมาเกิดใหม่ๆถ้าทำพวกนี้ทำงานเนี่ยเกิดภาษามันจะเริ่มเกิดมโนวิญญาณอันนี้ตามึงนะ หู จมูก ลิ้นปากเลยเนี่ยอายตนะ อ่าสี่ตาหูจมูกลิ้นกาย เนี่ยกาย แล้วก็จิตเนี่ยสี่ตัวนี่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเขาเรียกว่าจิตตัวนี้มันจะควบคุมอยู่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะควบคุมอยู่แค่นี้ไอ้ตัวนี้นะ มันจะควบคุมมันจะเอาสี่ตัวนี้ไปรับรู้ทางกายทางเนี้ยมันจะตั้งอาศัยอยู่ในฐานของกาย เนี่ยมันจะไปผัสสะมันจะออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายไอ้ทาง อ่า ตาหูจมูกลิ้น เนี่ยมันจะออกไปสี่อายตนะสี่ภายนอกนะฮะไอ้ตัวเนี้ยพวกมึงไปฝึกสติอะไรพวกมึงเบื่อทุกข์อ่ะ ก็ตัวเนี้ยเพราะว่ามันตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ตัวตนของเรานะฮะมโนวิญญาณการสืบต่อแล้วพวกมึงก็หลงไปกับไอ้เนี้ยมันก็มีตัวตนของมึงอะทุกข์ ตัวเนี้ยแล้วมันก็หาวิธีดับทุกข์วัดฟังครูบาอาจารย์เนี่ยมันเอาขันธ์ห้าไปฟังทางตาทางหูทางเนี่ยมันไอ้ตัวนี้มันก็รู้ว่าอ๋อเราต้องไปปฏิบัติฝึกสติพวกมึงจึงหลงกันเนี่ยฝึกสติทั้งๆที่ไอ้รู้ตัวแบบนี้มึงรู้มาอยู่แล้วเนี่ยแต่มึงก็ทุกข์กับมัน อืม นะฮะสุขกับมันทุกข์กับมันตัวเนี้ยมันจะเก็บข้อมูลหมดเนี่ยตัวกิเลสพวกมึงระดับตัวนี้ไม่ได้หรอกกูจะบอกบนโลกไปเนี่ยหลงสภาวธรรมในเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญญามันจะอยู่แค่เนี้ย เนี่ยปัญญาขี้เลื่อย พอไปรู้อะไรปั๊บเนี่ยเนี่ยปรุงแต่งไอ้ตัวนี้เข้าไปรู้หมดแล้วเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจเนี่ยไอ้พวกโยนิโสนะ พิจารณาอย่างแยบคายเนี่ยมึงหลงกันหมดอ่ะมันมันยังไม่ใช่ เนี่ยพออะไรกระทบปั๊บไปฟังครูบาอาจารย์เขาบอกไปฝึกสติปั๊บเกิดเอาเอาตัวนี้คอยไปมโนหมดเลยแล้วก็เกิดความเข้าใจว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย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  ผมถึงบอกว่าเนี่ยพวกคุณหลงตรงนี้หมดเลย ผมถึงบอกว่าพวกคุณยังไม่สงบพอ เนี่ยตรงนี้มันยังไม่สงบพอเนี่ยมโนวิญญาณเนี่ยแล้วก็สี่ขันธ์เนี่ยแต่ตัวนี้มันก็ไปตามธรรมชาติของมันนะฮะ แต่ตัวเนี้ยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันพยายามหาหาหาที่อยู่ ที่อยู่ใหม่ เนี่ยไอ้ตัวมโนวิญญาณเนี่ยมันจะหาที่สงบมันจะปิดเนี่ยเขาเรียกว่ามันเข้ามาภายใน มันมารักษาไอ้ตัวในไว้เนี่ยตัวเนี้ยมันกุมไว้อยู่ มันป้องกันไม่ให้ออกไปทางนี้มันถึงเอามาอยู่กับลมหายใจบ้างเนี่ยเอาเอา สี่ตัวเนี่ยมาอยู่มโนควบคุมหมดเลยมาอยู่กับพุทโธนะโมสังโฆอะไรก็แล้วแต่ปัญญามันขี้เลื่อยอยู่แค่เนี้ย กูถึงบอกว่ามึงไม่มีวันจบ มึงต้องฟังกู ทำให้จิตมันสงบใจมันสงบเนี่ยสี่ตัวเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อ่ะในขณะนั้นมันไม่มีเวทนาเหลือแต่สัญญาสังขารวิญญาณและก็มโนวิญญาณตัวกิเลสนะมึงเจาะแล้วเนี่ยสังโยชน์เบื้องสูงนะ อ่าตัวนี้มันจะรู้ตามกูแล้วใครหลงแม่งก็เสร็จอีกนะมันจะเกิดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยอยู่แค่เนี้ยนะฮะ ผมนึกบอกว่าขยับขึ้นไปฟังกูให้มันสงบขยับเข้าไป อ่าขยับเข้าไปขยับเข้าไปขยับเข้าไปล้อมล้อล้อมล้อมันแข่งกันอยู่ปัญญากับตัวเนี้ยตัวนี้คิดก่อนแล้วเกิดปัญญาคิดก่อนแล้วเกิดปัญญา นะฮะมึงต้องฟังไปเรื่อยๆจนวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันดวงปัญญามันไหลลงไปเรื่อยๆนะฮะมันต้องเป็นมรรคนะฮะต้อง เนี่ยมันต้องเห็นถูกก่อนนะฮะต้องฟังอาจารย์ที่ถูกเมื่อไหร่ปัญญามันลงตรงนี้ปั้งเนี่ย มันไปเห็นตัวสัตตนังตัวนี้ ตัวนี้มันเกิดดับเร็วคุณตายเนี่ยเห็นตัวเนี้ย ตัวนี้แม่งครอบหมดแล้วเร็ว นะฮะไม่มีตัวตนในตัวหาผัสสะเกิดมันเกิดมันครอบอยู่ตลอด ที่พระเจ้าว่ามันไม่มีรูปร่างเว้ย มันไอตัวนี้มันไปไปมามาเร็วเนี่ยสัตตนังตัวเนี้ยเกิดดับเร็วมากเลย แล้วเมื่อไหร่ฟังอาจารย์นี้เข้าไปเนี่ยที่โกธัญญามันหลุดก็หลุดแบบเนี้ย มันจะต้องรู้จักไตรลักษณ์ก่อนไอตัวเนี้ย รู้ก่อนเพราะมันยังมีตัวรู้ตัวรู้คือตัวนี้นะมโนธาตุนะฮะที่บางคนไปหลงอยู่ตัวเนี้ยแล้วก็เกิดปัญญาทีหลังโดนมันขี่อยู่เนี้ย เนี่ยวิญญาณรู้อยู่แค่เนี้ยแต่ไอตัวเนี้ยขี่อยู่เนี้ย เมื่อไหร่เมื่อมันก็คากันอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยตัวนี้มันทำถูกทำลายไม่ได้อาจารย์วิทย์บอกว่ามึงฟังไปเลยมึงไม่ต้องมาทำอะไร เออมันไม่มีอะไรแต่ถ้ามึงฟังไปแล้วมึงพลิกปั๊บพลิกปัญญามาเนี่ยตัวนี้แม่งจะกระเด็นออกมาเลยปัญญามันจะลงใจทันทีตัวนี้จะหลุดออกมาก่อน แต่มันจะเข้าเสียบเร็วมากไอ้ตัวเนี้ย นะฮะที่ผมบอกเนี่ยถึงไม่ประมาทในธรรมคนที่เกิดญาณขึ้นมาตัวนี้ได้เนี่ยถือว่าโชคดีนะฟังอาจารย์วิทย์ล้วนๆไปเพียวไม่ต้องปฏิบัติอะไรไม่ต้องทำเพราะถ้าทำตัวนี้ทำหมดเลย